โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวถัดไปที่จะรีวิวนะครับ ก็คือ อุราฮาระนะครับ ที่หาได้จากตู้สุ่มระดับ Legend นะครับ นี่ครับ แล้วก็วิธีการ Evo นะครับ ก็คือการที่เราไปลง Challenge นะครับ Challenge ของบีดนะครับ อันนี้ แล้วก็ไปแลก เอิมอยู่ไหนวะ พอเราลงเรทปั๊บ เราก็จะได้โทเค็นอันนี้นะครับ แล้วก็เอามาแลกหมวก พอแลกปั๊บ เราก็เอาไป Evo นะครับ เราก็จะได้อุราฮาระร่างนี้มา ร่างนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมสุ่มแล้วมันก็ ศูนย์จุดหนึ่ง กับตัวอะไรแบบเนี้ย ให้มาทำไมก็ไม่รู้ นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวเวล แปดสิบ เหมือนเดิมนะครับ ขอเวลาอัพแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ก็เวล แปดสิบ เรียบร้อย งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า เอิ่ม ก็ผมจะเอาตัวอะไรไป โอเคครับ งั้นเราไปดูที่ด่านแรกกันก่อนเนาะ เป็นการรีวิว skill ก่อนคร่าวๆ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลอง test เนาะ ว่า skill มันอะไรมั่ง โอเคครับ สำหรับตัวนี้ก็ หน้าตาแปลกๆนิดหน่อย อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันคือตอนไหนอะ ผมจำได้แค่ร่างระดับไอ้กรอบสีทองอะ อันนั้นอะคือผมยังคุ้น แต่ว่าพอร่างนี้ผมไม่คุ้นเลย เนาะ โมเดลประมาณนี้ครับ แล้วก็ เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สาม สี่ มันน่าจะ pattern เดียวกันหมดนะครับ เพราะว่ามันก็ถือดาบกันเกือบหมดทุกตัวเนาะ สำหรับ skill Z นะครับ มันมีสี่ skill skill ที่ตีแอร์ก็คือ C กับ V นะครับ skill Z ฟันขึ้นออกไปแล้วก็ระเบิดด้านหน้าอีกทีนึง เก็บก่อน เรามาดู skill Z อีกรอบนึงครับ การฟันไปด้านหน้าแล้วก็ระเบิด แล้วก็ skill X โอเคครับ skill C skill C มีอมตะให้เนาะ skill V มีอมตะเข้า cutscene อุ้ย ตีไกลยัง skill V ค่อนข้างไกลนะครับ โอเค ก็พอใช้ได้นะครับสำหรับ skill แต่ skill X อันนี้ไม่แน่ใจว่าเมื่อไม่แน่ใจว่าไอ้ skill X คืออะไร เจาะเกาะหรืออะไร ไม่เห็นมีอะไรออก ดูแทบไม่ออกนะครับ แล้วก็ skill C เป็นการอ๋อปล่อยกลมๆออกไป เป็นคลื่นพลัง แล้วก็ skill V เป็น cutscene เนาะ ค่อนข้างไกลเลย เหมือนเป็นการกระทืบพื้นแล้วก็โจมตีไปข้างหน้าค่อนข้างไกลครับ โอเคครับ ก็สำหรับ skill ประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราลองไป test ในด่านสุดท้ายกัน โอเคครับ งั้นเราลองมาลองตีมอน สามพัน ไม่ได้แรงมากเนาะ สกิล X อยู่นานอยู่พอสมควร นี้ปล่อยขึ้นพลัง สี่พัน damage ติดไฟด้วย น่าจะมีโอกาสติดไฟเนาะ เพราะว่ามันเป็นธาตุไฟ ก็เล่นง่ายอยู่ครับ ไม่ ไม่ได้ยากหรือว่าอะไร แต่สกิล X ไม่รู้ damage มันเท่าไหร่เนาะ มันเหมือนโจมตีหลายฮิตอยู่ อันนี้ตีด้านหลังวงถึงนี่เลยนะ มันตีถึงด้านหลังเลยเหรอ ตีถึงข้างหลังก็ เนี่ยครับ มัน ทำไม hitbox เกมนี้มันแปลกๆ อันนี้ดันตีไปแค่ด้านหน้าอย่างเดียว แต่สกิล Z เนี่ย ตี hitbox ไปด้านหลังด้วย สกิล C ไม่ได้ตีด้านหลังเนาะ แปลก สกิล Z เนี่ยแปลก แต่ cooldown ค่อนข้างไวครับ เจ็ดวิเอง น่าจะพอเล่นได้ครับ ต่อมาสกิล V ไม่รู้ว่าข้างๆจะโดนด้วยหรือเปล่าเนาะ โดนหมดเลย ค่อนข้างแบบค่อนค่อนข้างนะครับ เป็นสกิลที่ตีไกลอยู่พอสมควรเนาะ ไม่แน่ใจว่าถ้าผมยืนตรงเนี้ยแล้วกด V เนี่ยมันจะโดนทั้ง map หรือเปล่า เดี๋ยวขอลองหน่อย ลองดูครับ ไม่ทั้ง map นะครับ แต่ว่า อ๋อ เคลียร์ได้ระดับหนึ่ง ตรงนี้ไม่โดนเลย อ๋อ แล้วก็พอใช้ได้ครับ สำหรับตัวนี้เนาะ ตาย งั้นเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ ผมขอเวลารีตัวให้ไอตัวนั้นกลับมาก่อนเนาะ โอเคครับ เรามาดู damage จากบอสดีกว่าเนาะ เลือดแสนเจ็ดหกพันเนาะ แสนเจ็ดหกพัน ลดไปประมาณ เท่าไหร่อ่ะ หมื่นหก ประมาณหมื่นหกนะครับ อุ้ย สองหมื่นห้านะครับ แรงอยู่ สกิล X สองหมื่นห้า ทีสามหมื่นห้า ขอรอดูสักพัก ประมาณสองหมื่นสามเนาะ แสน อันนี้ผมขอรอดูแป๊บนึง ห้าหมื่นแปด นับว่าเป็นตัวที่ skill แรงมากเลยเนาะ แต่ว่า cooldown ก็นานไปด้วย แต่ถ้าถามว่ามัน burst damage แรงไหมก็แรงอยู่ครับเนี่ย ค่อนข้างเป็นตัวที่เก่งนะครับ คิดว่าก็พอเล่นได้ ก็ดีกว่าบางบางอันที่มันมาพร้อมกัน ผมว่าตัวนี้ก็เก่งกว่า ตัวบางตัวด้วย ถ้าให้เทียบผมว่ามันเก่งกว่า อืม ไอตัวเนี้ยครับ ไอตัวนี้ผมว่าเล่นยากไปหน่อย แล้วก็มีตัวไหนอีก เรื่อง damage ตัวนี้ก็สู้ไม่ได้นะ อุราฮาระก็เก่งเรื่อง damage อยู่ครับ แล้วก็มีตีติด burn ด้วย เอาไว้ผสมธาตุได้ด้วยเนาะ ก็นับว่าเป็นตัวที่เล่นได้ครับ เล่นได้ งั้นก็ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆชอบหรือว่ามันมีมันมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ